มาเทศกาลต้องสำรองที่นั่งก่อน
ครับสำรองที่นั่งด้วยครับ
อืม
นะครับอย่า
อืม
มาบ่อยนะครับ
<laughs>
ไก่ตะเทียม เป็นหยังล่ะคือบ่ว่าให้มาบ่
ไก่จะหมดแล้วครับ ปลาดินก็จะหมดแล้วครับ
ต้องสั่งจองล่วงหน้าหนึ่งปี
ต้องสั่งจองล่วงหน้าอีกหนึ่งปีครับ
เพราะว่าไก่ไก่กว่าจะโตเนาะ
ครับ ครับกล้วยก็มีอยู่ครับกล้วยครับอาหารว่างครับนี่มีเป็นหวีเป็นเคียเลยครับนี่โอ้ยครับนี่
อืม
สะ
นายอาจารย์นะครับ จำได้ไหมครับจำได้เมื่อ เอ่อช่วง สงกรานต์เนาะสงกรานต์ที่ผมมาขุดขุดบ่อไว้แล้วก็มา มาปลูกต้นม่วงผลไม้รากไม้ไว้หลายๆอย่างนะครับ ตอนนี้กลับมาปีใหม่ นะครับ ผมยังไม่ถึงปีเนาะ นี่ครับผมก็ ผลผลิตก็ประมาณนี้นะครับ ผม อ่า จางไว้นะครับเพราะว่าเพื่อได้เขากลับมาพักผ่อนอยู่บ้านนะครับรีแลกซ์ผ่อนคลายนะครับ ผม เอาเหตุงานเมื่อยในเมืองกรุงนี่ครับ ผมก็เอ่อมาผ่อนคลายมารีแลกซ์ได้นะครับ ผม นี่ครับภูเขาลูกนี้ครับที่ถ่ายวิวที่ถ่ายคลิปครับภูเขาลูกนี้เด้อเพิ่นเอิ้นภูขามนะครับ ผม ภูขามอำเภอสีชมพูครับตำบลดงล้านนะครับ ผม ครับผม ครับมาพาชมสวนครับชมสวน เออ เห็นแบบนี้แล้วก็หายเหนื่อยครับ ผมหายเหนื่อยนะครับ อย่างนั้นนะครับ พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่ากับเฮ็ด ไว้ถ่านะครับไว้ถ่าลาน ชมสวนครับชมสวนชมสวนนะครับ ผม อืม ผักปลอดสารพิษครับ ผักปลอดสารพิษ ธรรมชาติ อันนี้ครับหน้าหน้าหน้า
สามเจ็ดวินี่สาม
มือพิณในตำนานนะครับ ผม นี่ลุงวันนี้มาเยี่ยม มาเยี่ยมมายามหลานนะครับ ผม ลุง โอ้เถียงนาบรรยากาศครับ อันนี้ก็ญาติครับนี่ก็ เตรียมไว้ งานเลี้ยงงานสังสรรค์อย่างเดียวครับนี่ <laughs> ก็คือ จุดประสงค์เดียวนะครับเออมาผ่อนคลายรีแลกซ์อ่า ครับชมสวน อะมาแล้วเหรอ ไอยูไอยู ยูมาเร็วเดี๋ยววะ ครับผม นี่แหละครับผมโอ้มีความสุขครับมีความสุขได้ เห็น ธรรมชาติแบบนี้นะครับเขาก็หายเหนื่อยเนาะ หายเหนื่อยสวน อันนี้มาขุดบ่อไว้ช่วงสงกรานต์ครับผม ช่วงสงกรานต์นี่อีกบ่อนึงครับผม น้ำเย็นๆพัฒนาสูงผม
เอาตำคอตำคอกัน เดี๋ยวมันซวงด้วยเนี่ย
สุดยอดครับเดี๋ยวที่เฮ็ดไอ้ เอ้ยยังเหรอไอ้เริ่ม
ฮะ
เฮ็ดห่านออกไปนี่เนาะ
หันพัก
เฮ็ดห่านพักออกไปนี่ไว้เล่นน้ำกันครับผม
ว่าเฮ็ดรีสอร์ทได้ได้น้อง
เฮ็ดไปที่มัน ว่าต้องมาช่วงหน้าฝนครับช่วงหน้าฝนเนาะช่วง ช่วงหน้าฝนนี่งามเลยครับผม
ถ้าไม่ได้ที่
วิวตรงนี้เป็นเขียวขจีเบิดป่าอ้อยก็สิบ่มีมาบังนะครับ หน้าฝนนะครับแนะนำมามาเที่ยวกันครับผม
ถ้าไม่ได้ที่เปิดวัดไหมดีไหม
เปิดบอลโอเคครับสำนี้เนาะเดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับสู้พี่น้องกินก่อนครับผมผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะมาเที่ยวด้วยครับเด้อ บ้านอ่างทองนะครับผมตำบลดงลานอำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง โอเคครับ ครับผม ดอกผักซีครับผม ดอกผักซีกับ ดอกทานตะวันนะครับผมสวยงามนี่ดีนะครับผม
เห็นแต่ดอกเดียวผู้เว้ยเนาะ
สุดยอดนะครับ
พี่นาคอยมาดูดอกสีม่วงทานตะวันสีม่วง
ครับโอ้วันนี้ลุงลงเองเลยครับนี่ สุดยอดครับ โอ้ย ครับ ตำดางครับตำดาง บักเบ็ดแหกเบ็ดคือบุลง ฮะ
เบียดเบียดเบียด
คือบุลง พันจิมกับพันเบ็ดแมวตาย
นี่เอาของแท้มา
อืม
เอาของแท้มา
ไปหา
เฮ้ยอยู่ในภูขี่กันร้องมันอยู่เนี่ย
ครับ
บ่น้ำบ่แขวนเลย น้ำก็บ่อาบ
เป็นตะคิวไปแล้วสิเลย
คือตั้งค่าโดนแท้ลงไป เด้อ โยนขึ้นมาลงดึกขึ้นมา ได้แล้วหนึ่ง พี ซี เอส
ถุงมันตาก็ได้ถุงให้ไม่บ้านนั้น
โยนไปรถ จับลายมือลายมันสิพุด
ครับ อ่ะ มาครับผมหนึ่ง พี ซี เอส นะครับ กำลังหวานกำลังหวานท่านนี่แหละ
ปลาดุก
ว่าตัวละเจ็ดแปดโลคุณเนาะ
ดีโอ้ตัวละเจ็ดแปดโล
ดีจังกูบ่เอาสิบหกเซนมา กูเอาสิบสองเสื้อกูว่าเอาสิบหกเซนมา
เมื่อไหร่กับพวกนี้เดียวกันนะ
โอ้ครับนี่ บรรยากาศอะไรครับรวมญาตินะครับ นะครับ รวมญาติครับวันรวมญาตินะครับผม มาเที่ยวไร่ชมตะวันนะครับ วิถีพื้นบ้านเขาครับผม ว่าไฟย่างปลาบ่เนี่ย
เออ
จี้ปลา จี้ปลา
ง่วงหนาวครับง่วงหนาว เอ้ยก็ว้าว เออจับจีปลา
ตัวละเจ็ดโลมั้งเนี่ย ถ้าหกโลมันก็ว่าเอาอยู่ไม่งั้นมึงอยากดังกูก็ถือว่าแบบนั้นเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ไก่จนเด้อไก่จนตัวบางใหญ่นี่ก็ได้บางดูบ้านนี่อุ้ย
ไก่
ดูเพิ่นน่ะอุ้ยคัก
เราเบ็ดไปเลย ครับผมวันนี้รวมญาตินะครับ เออ วันนี้ นี่วันรวมญาตินะครับอันนี้หน้านะครับ อ่าฮะ เอออันนี้พี่สาวนะครับ รวมญาติรวมญาติ อบอุ่นครับอบอุ่น
เอาไงผมว่ากันไปเลย เอาเตรียมเอาเตรียมมาแล้ว เดี๋ยวพ่อจะย้ายพ่อย้ายอะไรมาเตี๋ย
ผู้ใดบ่ได้มารอบนี้ก็
เอาบอลบอล
พลาดแล้วเสียดายแล้ว
บอลบอลมาเลยก็บอกกันที่ผมแม่เนี่ย ยายผมแม่ยายผมพูดถึงว่าบ้านเลยว่ะ เฮ้ยก็บอกว่าบ้านเลยว่ะ แต่เจ๊บอก แต่โยงหันบ่ แต่เจ๊โยงหันบ่เราบ่เออเออผมเอาผมไม่ต้องโยงเลย ผมจะย้ายเมียไอ้แร่ไปเสียทาง จ้างเพื่อนจกให้หมื่นนึงพอถามก็ดอยไหลลงปากซอยเลยเอาอ้อยไปขาย
ครับผมอันนี้ออเดิร์ฟนะครับ
ออเดอร์ออเดอร์เรื่อย
อันนี้ออเดิร์ฟออเดิร์ฟกับแก้มกับข้าวเขามีหลายครับมื้อนี้ นี่ออเดิร์ฟนะครับ อันนี้พี่สาวครับเนี่ยพี่สาวผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ครับกับแก้มมาเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ออเดิร์ฟเด้อ บรรยากาศ
ทางยาววะ มันหลาย บ่อยาก
เออ
บ่อยากมันหลาย
ครับมาแล้วอ่า
ถูกใจบรรยากาศมาเด้อ
ใครอยู่มันมีผู้เฝ้าอยู่ป่า กันบ่มีผู้เฝ้านี่เต็มที่ แถวบ้านเฮาบ่เหลือเด้อนั่น
โอ้ย ต้มไก่ครับ ต้มไก่ครับต้มไก่บรรยากาศบ้านๆนะครับ สุดยอดบรรยากาศนะครับผม
ว่าก็ใส่ไก่ใส่ผ้าขาวม้าผ้าขาวม้าซะบ่ต้องใส่ดอกส่ง ก็ได้บรรยากาศ
บ่แล้วแล้วหน่อยแล้วจะน้อยนี่บ่ ดูยาดิ
โอ้น้ำเขียวยุงวะ
หืม
ว่าบาป
ใส่ของแท้เลยเตี๋ย
เออเดี๋ยว
ใส่ของแท้เดี๋ยวเดี๋ยวตักมึงดู
สองชุดไหม มันมีสองชุด
ของแท้สองชุด
เออ
มันบาน
เขียวน้ำเขียวเลยกินได้บ่นอนเด็กน้อยบ่ได้บ่นั่งหัวบ่นอนบ่ได้
เอาไปยัง
กินไปเลย เอาเอาปลาไปคนอยู่ไส
บรรยากาศล้อมวงนะครับรวมญาตินะครับโอ้สุดยอดครับผม บรรยากาศ
ครับครับครับ
เอาไปกินแม่
ดอกมันมันจะเป็นอารมณ์เสียแบบ
โอ้ยจังได๋ก็บ่ตายเป็นพระราเจ้าดอกเด้อมัน
วันเขาตา เพียมเพียมพาไปดอดเด็ดเจ้าก้านหอม
เงอะ ของแท้วะ กระชอกกระชอกเอิ้น อืมน้ำมะพร้าวสดๆนะครับจากต้นโอ้นวลกำลังพอดีต้นนี่
ลืมไปเก็บให้เขาได้บ่
ครับ เจ้าใส่ไปแล้ว
ไม่ต้องบุรี
มันอย่างนี้
ต้องบุรี
เฮ็ดกินได้ไหมอีบ่
บอก
บ่ได้ก็นอนนาก็แหละ
อืม
ผู้เฮ็ดก็บ่ได้กินดอกเมา เอาขวดมาเนี่ย
ยอดครับคนตักกินจากต้นนะพี่ ตักกินโชว์ต้น
ไอ้ออกไปเลย
โอ้ย
ไก่บ้านไหม
ยอดนี่ไก่บ้านนะครับเด้อนี่
ไก่บ้านต้องมาตุ่มทุ่งนาไหมเนี่ย
ไปแล้วครับอันนี้เสิร์ฟนะครับออเดิร์ฟออเดิร์ฟนะครับผม อันนี้เด็กเสิร์ฟซ่อมซ่อมไว้ ฮะอันนี้เด็กเสิร์ฟซ่อมไว้ซ่อมไว้ประจำประจำรีสอร์ทเด็กเสิร์ฟประจำรีสอร์ท
สงสัยสองตำแหน่งตัดอ้อยพวก
<laughs>
มาหอดปลาแล้ว
เอา
เออ
ต้มไก่ครับผม
ตัดอ้อยพร้อมสัตว์ฮะ
เอ้ยต้มไก่ครับ
ต้มไก่บัดเนี่ยพี่
แซ่บ
อ่า
น้องเอ้ยต้มไก่
ต้มไก่บ้านต้มไก่บ้าน
เอาใส่บ่
โอ้แซ่บแซ่บ
บ่
เอาหน้า
แซ่บแซ่บ
มันเผ็ดแล้วมันเผ็ดแล้ว
ลองดูเอาตัก
ตักสดเลยใช่ไหม
กูจะซ่อนอยู่กับตา
ตักสดเลย
ย่าไปเอากระซ่อนมา ปลาตอนของแท้เลยปะตุปะตุปะตุตุ
อืม เอาบ่ให้เคลียร์ให้สดกิน
เดี๋ยวกูเอาตอนแซ่บๆก่อนแม่
<laughs>
เดี๋ยวแต่แซ่บเบิดแล้วว่าเปียดีตัวน่ะ
อืม
ชิมก่อนเด้อ
เอา
ใส่สมุนไพรพร้อมเหมือนกันน่ะ สมุนไพรอย่างดี
อืมแม่นแล้วแม่นตอน
ควรสมุนไพร
เออ
นี้ละเอาตอนใหญ่ไว้ก่อนตัว
<laughs> อ่าดีครับ
เอาเอาเทียนมึงบัดอะ
<laughs>
กูเวลา โอ้ได้และจิใจก็เก่งเลย
แซ่บแซ่บค่ะต้มไก่บ้าน
เออ
พี่แหละ ใส่มันน่ะ
เอาสอนนะ
อะไรใหญ่
เอาตับไปให้แม่นะ
ไปไปเอาครับเอาอันนี้ตัวไหนครับตัวไหน
ตัวเนี้ยละ
ยุ่นไปสาวกูอยู่ไหนเนาะกูจะติด
ตัวไหนครับตัวไหนตัวไหนตัวสี่
ติบเมื่อย
โอ้ตัวสีเนาะครับ
ตัวสี่
โอ้ยมาหอดเลยนะครับซาจักหน่อยนะครับเออขอโทษ
เด็กเสิร์ฟ
ต้องขออภัยหลายนะลูกค้าหลายลูกค้าหลาย
เด้อครับ ขอโทษหลายๆครับยาก
พ่อครัวจะกินยังบ่ล่ะพ่อครัว เด็กเสิร์ฟ
ลูกค้าหลาย เด็กเสิร์ฟ
สูตรย่างนะครับไก่ย่างครับไก่ย่าง
ไก่ย่างนะครับผมไก่ย่าง อันนี้โต๊ะแปดอันนี้โต๊ะแปดสั่งนะครับไก่ย่างนะครับโต๊ะแปด
เด้ อ สุดยอดครับรับประกันนะครับ
เออโต๊ะแปดไก่ย่างนะครับเมนูใหม่นะครับ สั่งได้นะครับสั่งได้โต๊ะไหนต้องการใกล้บ้านย่างสดๆนะครับผมนี่ครับผม อันนี้โต๊ะแปดนะครับผมขออภัยนะที่ช้า
ครับขออภัยด้วยนะครับ
นะครับที่ที่
ต้องโทรสั่งจองนะครับถ้ามาที่นี่นะครับ
ช้า จอง จองเป็นเดือนก่อนนะครับ
ถ้าไม่โทรไม่มีเจ้าภาพรองรับ
<laughs> ไก่บ้านนะครับย่างไก่บ้านย่างเกลือนะครับเมนูไก่บ้านย่างเกลือนะครับโต๊ะแปดนะครับผม ครับอืม ไก่บ้านย่างเกลือสดๆนะครับร้อนๆนะครับผม จากไร่ชมตะวันนะครับ อ่า
น่องใหญ่เลยครับนี่สั่ง
อันนี้โต๊ะสี่นะครับโต๊ะสี่โต๊ะสี่นะครับ
พิเศษเลยครับนี่
อันนี้โต๊ะสี่โต๊ะสี่
น่องน่องใหญ่ครับเนื้อมันจะแน่นกว่ากันนะครับ
บ่คือว่าซั่น
ราคาจะแพงกว่ากันนะครับนิดหน่อยนิดหน่อยครับ
เด้อ
อืมนิดหน่อย
คือคือสิแพ้ล่ะจิบเงินได้เที่ยวบ่ล่ะ
โต๊ะสี่ ไก่บ้าน ไก่บ้านย่างเกลือนะครับไม่ใช่คั่วเกลือนะครับย่างเกลืออืมนะครับเราเสิร์ฟกันแบบบ้านๆนะครับผม
นะครับ ครับผม
เอ้าไก่
อืม
ไอ้รู้แล้วไก่ตายจนยังไงมันมีตับมีแต่
อืม <laughs> พอพอกินเบิดบ่
เลยตาย เห็นบ่
เอาตัวสี่ก็ได้หน่อยแท้ตัวแปดขึ้นหลายแท้
เดี๋ยวมีเรื่อยๆนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้มีเรื่อยอยู่ลุง
โอ้โอ้บอบอไอ โอ้อันนี้ อันนี้
อันนี้ไก่โต๊ะ
ห้าร้อย
เออร้อยนะครับ
อันนี้ ห้าสิบบาท
อันนี้ห้าสิบโอ้ย
<laughs>
อันนี้
โอเคครับโอเคครับ
ไม่ใช่นะครับยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จนะครับรออีกครับมันย่าง
อ๋อยังยังไม่นั่นเนาะ อืมครับ
ย่างแบบ ธรรมชาติมันย่างนานนะครับถ้าย่างส่วนมากมันไม่ได้ครับ
ครับ ครับ วันนี้เรามาบุกบุกครัวนะครับบุกครัวไร่ชมตะวันนะครับว่าเมนูนะครับ
ครับ
เมนูบ้านๆนะครับ อันนี้โต๊ะโต๊ะไหนโต๊ะโต๊ะแปดบ่
ตัวแปดครับตัวแปดครับ
โต๊ะแปดไป
พร้อมเสิร์ฟนะครับ
ครับครัวหลังเขาครับครัวหลังเขาไป อืม มาแล้ว
สั่งได้สั่งไหม
ครับโต๊ะ
เอ๊ะ
สั่งสั่งสิ
แปดสั่ง
สั่งไหม
สั่งครับสั่งครับมีบิน
โอ้สั่งสั่งสั่ง
ครับครับ
อยู่ครับอย่าบอกนะว่าไม่จ่ายนะครับ
ครับครับ จ่ายจ่ายจ่าย
เออ
วันนี้มาครับ
ครับ
ครับผมรับประทานให้อร่อยนะครับท่านครับ
ครับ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 
ครับ ไก่บ้านไก่บ้านย่างเกลือนะครับไก่บ้านย่างเกลือนะครับผม
โอ้ย่าง
โต๊ะไหน
โต๊ะเก้า
ต้องการอะไรครับอย่างไรครับ
โต๊ะเก้า <laughs> เพิ่มน้ำเพิ่มน้ำ
น้ำอะไร
ไก่ย่างครับเพิ่มน้ำโอ้ยน้ำซุปแล้วครับ
<laughs> โอ้
ผลิตตัวเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ใหม่นะครับแป๊บหนึ่งครับ
เออนี่เนี่ยน้ำน้ำ
ไม่ครับในหม้อเหลืออยู่ครับเดี๋ยวดูก่อนทำแบบธรรมชาติเลยครับ
นี่เหมือนเอาน้ำ
ครับ
อืม
จางไหมครับนัวหรือเปล่าครับ
<laughs>
ครับขาดเหลืออะไรครับ
จางจางหรือจืดจืดจาง
ครับหรือว่าต้องการเผ็ดนะครับ มีนะครับ สอนพอกันไหมครับสอน
ให้เด็กเสิร์ฟวะ
สอนสอนเฮ้ยก็ขาด
อันนี้เด็กเด็กเสิร์ฟประจำประจำรีสอร์ทประจำรีสอร์ทอืมอืม
สอนพอไหมครับสอน
อืม
ถ้าพอหรือไม่พอบอกนะครับ
โต๊ะสี่โต๊ะสี่ มีมีสำรองที่นั่งสำรองที่นั่งได้
มัน ระยะทางไกลครับเดินมาเอาครับไม่ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ครับ
อืม
ต้อง
อืม
จากนี้ยี่สิบเมตรเองนี่
ไปบอกบอกลูกค้าด้วยมาเทศกาลต้องสำรองที่นั่งก่อน
ครับสำรองที่นั่งด้วยครับ
อืม
นะครับอย่า
อืม
มาบ่อยนะครับ
<laughs>
ไก่แต่เทียมเป็นยังไงคือมาให้มาไหม
ไก่จะหมดแล้วครับ ปลาดินก็จะหมดแล้วครับ
ต้องสั่งจองล่วงหน้าหนึ่งปี
ต้องสั่งจองล่วงหน้าอีกหนึ่งปีครับ
เพราะว่าไก่ไก่ติดกว่าจะโตเนาะ
ครับ ครับกล้วยก็มีอยู่ครับกล้วยครับอาหารว่างครับนี่มีเป็นหวีเป็นเคียเลยครับนี่ โอ้ยครับนี่
อืม
สระว่ายน้ำก็มีครับเอาส่วนตัวและส่วนรวมครับเนี่ยต้องการ
ก็สระว่ายน้ำ อืม สระว่ายน้ำเออ
ส่วนรวมอยู่ฝั่งนี้ครับส่วนรวมอันนี้ส่วนตัวครับนี่
สระส่วนตัวอ่า
มันมันมี วงจำกัดอยู่ครับ
มาดูบ่ได้ไก่แต่เทียม
ครับ แต่ต้องจองก่อนครับให้ไก่มันโตก่อนครับ
เออ ต้องจองล่วงหน้าหนึ่งปีนะหนึ่งปีหนึ่งปี
ครับ ครับ
ค่าที่พักเท่าไหร่ค่าที่พัก
ค่าที่พักประมาณ
ค่าที่พัก อืม แล้วแต่จะให้
แล้วไม่ได้ครับไม่ได้ขาดทุนครับขาดทุน
ไม่ได้ ขาดทุน
ปลากว่าจะโตครับเลี้ยงแบบธรรมชาติครับอิสระเลยครับนี่เทือกเขาเลยครับมีวิวให้ดู
เออ เออ ครับ อืม
หรือว่าต้องการมาทำงานก็มีครับนี่ครับตัดอ้อยตัดอ้อยครับรับจ้างตัดอ้อยก็มีครับ
เออ ไม่ต้องต้องจองปลาอยากกินปลาอะไร
โอ้อยากกินปลาไหลแต่ตรงนี้ไม่มีครับตรงนี้มันอยู่ในเทือกเขานะครับปลาไหลไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ
อยากกินปลาล่ะ เออ อืม ไม่อยากกินปลาอะไรสั่งก่อนหนึ่งปีนี่เลี้ยงมาแล้ว
โอ้นึกว่าปลาไหลที่ ครับอยากกินปลาอะไรก็นะครับ
จะเลี้ยงไว้รอ
กดมานะครับ
อืม
คือว่าเราก็ต้องรอก่อนนะครับ ว่าปลาเราจะโตทันหรือเปล่านะครับเนาะ
<laughs> อ่า
พี่น้องบ้านเฮาก็ได้
ยังยัง ยังยังปลานิ้นกันปีนึงเนาะ
ครับปลานิลก็ถ้าได้
ปีนึง ปีนึง
แบบเนื้อนุ่มๆนะครับกรุบๆหรือว่าเราย่างกินหวานๆอร่อยนะครับต้องประมาณปีหนึ่งนะครับ
อ่า อืม ปีนึง
ต้องสั่งจองนะครับที่นอนนี่มีจำกัดครับ
ปีนึง เออ อืม
ผ้าห่มไม่พอกันนะครับ
<laughs>
พูดแบบตรงๆครับผ้าห่มไม่พอกัน
เออ ครับอันนี้ชื่อรีสอร์ทอะไรครับรีสอร์ทอะไรเนี่ย
อ่ะ
บ้านไร่บ้านไร่
บ้านไร่ครับบ้านบ้านไร่ชายเขาครับ
บ้านไร่ชมตะวัน บ้านไร่ชมตะวัน
เออบ้านไร่ชมตะวันหรือบ้านไร่ชายเขาครับเนี่ย
ครับผม นะครับ ครับผมโอ้วิวสุดยอดครับผมเนี่ยครับ
โอ้ยบรรยากาศครับเนี่ย
มี
ใครอยาก
แล้วห้องน้ำห้องน้ำมาห้องน้ำ
<laughs>
ห้องน้ำ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ห้องน้ำบ่แม่นอันนี้สระว่ายน้ำส่วนรวม
บอก โอ้ จอบจอบจอบอยู่ไหนจอบอ่ะจอบอ่ะ ห้องน้ำอ่ะ
โอ้ห้องน้ำนะครับ
จอบอยู่นี่ <laughs> จอบ เออ
นี่นะครับเสียมนี่นะครับ
นี่ห้องน้ำ เอ้ยห้องน้ำครับผม
ครับห้องน้ำครับ ถ้าคุณมีอุปกรณ์อย่างนี้ครับเข้าห้องน้ำได้ครับ
เออ
ครับ
ห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำก็
ห้องน้ำส่วนตัวนะครับ
เลยครับดูเลยครับดู ทางนู้นเลยครับ ห้องน้ำแล้วแต่จะเลือกเอาเลยครับรีสอร์ทเรา
<laughs> โอเคครับวันนี้ไว้เออโอเคเนาะอืม
โอเคนะครับครับ